สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามีรถยนต์ราคาย่อมเยานะคะเบาๆค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะมาฝากให้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินกันก่อนนะคะ Isuzu Dmax ค่ะปี 04 ตัวสูง 4 ประตูนะคะ คันนี้ราคา 95,900 บาทค่ะ ตามสภาพนี้นะคะเป็นรถยนต์เกียร์ออโต้วางเครื่อง 2JZ เดิมๆแห้งๆนะคะ ตอบสนองดีขับขี่ได้ปกติค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างเงียบกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ส่วนสีสันภายนอกรอบคันนะคะ โดยรวมยังดูดีค่ะ ภายในสวยด้วยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ 4 ประตูนะคะ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพรบปี 66 แผงประตูเดิมๆสวยๆค่ะ กระจกใช้งานปกตินะคะ กว้างด้วยนะคะ สีสวยเกียร์ออโต้นะคะ วางเครื่อง 2J เชื้อเพลิงใช้งาน 2 ระบบค่ะ ได้ทั้งเบนซินและ LPG นะคะ ท่านใดที่กลัวเครื่อง J จะซดนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นใช้ LPG ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้ 2 ระบบค่ะ แล้วแต่เลือกเติมเลือกใช้ได้เลยนะคะ 95,900 บาท รถคันนี้อยู่ที่ดอนเมือง มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจเข้าไปชมได้ค่ะ ไปทดลองขับไปดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ นัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้า ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ เพราะแอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถ ไม่ใช่ผู้ขาย ไม่ใช่นายหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ